องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเปิดโครงการเรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิด วันที่ 14 ธันวาคม 2566 ณ โรงแรมน้ำทอง ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน นายนพรัตน์ ถาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ปีงบประมาณ 2567 โดยมีคณะครูอาจารย์และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังแผนโครงการในครั้งนี้จำนวน 150 คน เพื่อให้เด็กเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มผู้ที่สนใจ และผู้สูงอายุ ได้เรียนรู้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดข้อมูลแก่บุคคลอื่น หรือนักท่องเที่ยว ตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อแผ่นดินเกิด มีความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดการพัฒนาท่องเที่ยวภายในท้องถิ่นของตนเองอย่างยั่งยืน การจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าว เป็นการจัดฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สังคม อาหารพื้นเมือง วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดน่าน
บริหารส่วนจังหวัดน่านในวันนี้ค่ะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า โครงการเรียนรู้ถิ่นแผ่นดินเกิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ได้ดำเนินโดยอาหารพื้นถิ่นและประเพณีอันดีงามของจังหวัดน่าน ส่งเสริมให้เกิดจิตสำนึกรักแผ่นดินเกิดหวงแหนและเห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ สังคมวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดข้อมูลให้กับบุคลากร เช่น ครอบครัว และก็โรงเรียนต่างๆ ผู้ที่สนใจเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมาเราในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเนี่ย
ครับ แต่จริงแล้วนะครับ ผมพูดถึงตรงนี้ปุ๊บผมว่าขอเปิดทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามีเรื่องที่อยู่ในหัวเยอะมากที่อยากจะสื่อความหมาย อยากจะทำความเข้าใจ ตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ซึ่งจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของผมทั้งหมดเนี่ยมีองค์ประกอบก็คือนโยบายคำว่าน่านหนึ่งเดียว อยาก
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์